อะไรกันนักกันหนากับกัมพูชาในเมื่อทหารบกของทั้งสองฝ่ายคุยกันจบเรียบร้อยแล้วเหมือนกับจะเข้าใจแต่ คุณฮุนเซนก็ยังโพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊ก แบบรัวๆโพสต์บอกว่าตรงนั้นตรงที่ตรงที่เป็นข้อโต้แย้งกันทั้งหมดเลยเนี่ยหกร้อยกว่า กิโลเมตรเป็นของกัมพูชาทั้งหมดแม้กระทั่งตรงปราสาทเตมุกตรงนั้นก็เป็นของกัมพูชาเพราะว่าเคยไปถ่ายรูปมาแล้วกูว่าแล้วไอ้ปราสาทตาเมืองธมทำทีมาร้องเพลงชาติแล้วก็ถ่ายรูป ถ้าเกิดทหารไทยไม่อึกอักไปจัดการป่านนี้แม่งก็บอกของมันอีกอะไรกันนักกันหนาแล้วไอ้ข้อตกลง เจ บี ซี เนี่ยจะมีประโยชน์ไปเพื่ออะไรแล้วการแถลงการร่วมของทหารบกทั้งสองอย่างของเราเนี่ยมีแค่สามข้อของกัมพูชาแม่งเสือกมีข้อสี่ข้อสี่เรียกว่าจะไม่ยอมตรงนั้นตรงนี้ของเราเนี่ยไม่สรุปแล้วเนี่ยจะต้องให้เป็นแถลงการร่วมครับจะได้ไม่มาบิดพลิ้วแบบนี้อีกส่วนการแสดงออกของฮุนเซนตอนนี้เขายังโพสต์รัวๆนะแต่จะปิดกั้นไม่ให้คนไทยเข้าถึงได้แล้วแบบนี้จะคบหากันได้ต่อไปยังไงแล้วรัฐบาลที่คุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณทักษิณจะใช้ความรู้สึกส่วนตัวไม่เป็นไรคุยได้ไม่เป็นไรคุยได้แต่ทางนู้นเขาซัดมาเต็มที่ประชาชนอย่างพวกเราจะยอมไหมจะยังไงไม่ได้พูดให้เพื่อข้างชาติแต่ให้รัฐบาลทำเอกสารทำลักษณะการตอบโต้ทางการทูตให้ชัดเจน กว่านี้นะครับผมคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า